ว้าว อาจจะแวง โอ้ ว้าว
垃圾桶，
ถังขยะ
垃圾桶。
ถังขยะ
榨汁机，
เครื่องปั่น
榨汁机。
เครื่องปั่น
起子，
ที่เปิดฝาขวด
起子。
ที่เปิดฝาขวด
碗，
ชาม
碗。
ชาม
案板，
เขียง
案板。
เขียง
洗碗机，
เครื่องล้างจาน
洗碗机。
เครื่องล้างจาน
洗洁精，
น้ำยาล้างจาน
洗洁精。
น้ำยาล้างจาน
鸡蛋，
ไข่
鸡蛋。
ไข่
炒菜铲，
ตะหลิว
炒菜铲。
ตะหลิว
苍蝇拍，
ไม้ตีแมลงวัน
苍蝇拍。
ไม้ตีแมลงวัน
漏斗，
กรวย
漏斗。
กรวย
茶床，
เครื่องขูด
茶床。
เครื่องขูด
水壶，
กาน้ำ
水壶。
กาน้ำ
长柄勺，
ทัพพี
长柄勺。
ทัพพี
火柴盒，
กล่องไม้ขีดไฟ
火柴盒。
กล่องไม้ขีดไฟ
计量杯，
ถ้วยตวง
计量杯。
ถ้วยตวง
圆勺，
ช้อนตวง
圆勺。
ช้อนตวง
臼，
ครก
臼。
ครก
灭鼠器，
กับดักหนู
灭鼠器。
กับดักหนู
烤箱，
เตาอบ
烤箱。
เตาอบ
盘子、碟子，
จาน
盘子、碟子。
จาน
煤气罐，
เตาแก๊สปิกนิก
煤气罐。
เตาแก๊สปิกนิก
锅，
หม้อ
锅。
หม้อ
防烫手套，
ผ้าจับหม้อ
防烫手套。
ผ้าจับหม้อ
冰箱，
ตู้เย็น
冰箱。
ตู้เย็น
电饭锅，
หม้อหุงข้าวไฟฟ้า
电饭锅。
หม้อหุงข้าวไฟฟ้า
擀面杖，
ไม้นวดแป้ง
擀面杖。
ไม้นวดแป้ง
盆，
อ่าง
盆。
อ่าง
调料架，
ชั้นวางขวดเครื่องเทศ
调料架。
ชั้นวางขวดเครื่องเทศ
煮茶壶，
กาต้มชา
煮茶壶。
กาต้มชา
罐头起子，
ที่เปิดกระป๋อง
罐头起子。
ที่เปิดกระป๋อง
面包烘烤机，
เครื่องปิ้งขนมปัง
面包烘烤机。
เครื่องปิ้งขนมปัง
牙签，
ไม้จิ้มฟัน
牙签。
ไม้จิ้มฟัน
托盘，
ถาด
托盘。
ถาด
打蛋器，
ที่ตีไข่
打蛋器。
ที่ตีไข่
保姆，
แม่บ้าน
保姆。
แม่บ้าน
บ๊ายบาย。